สเปรย์ระงับกลิ่นกายของเราช่วยดับกลิ่นกายได้จริงไหม มาดูรีวิวกันครับ รีวิวที่1นะครับ มีประสิทธิภาพในการกำจัดกลิ่นตัว ไร้กลิ่นตลอดวัน แห้งสบาย ไม่ต้องใช้โรลออนทาซ้ำ ดี อยู่ได้ทั้งวัน แนะนำเลยจ้า รีวิวที่2ครับ นี่นะครับ จัดส่งไวมาก สั่งไม่กี่วันก็ได้ของแล้ว สินค้าที่ได้มามีคุณภาพ ประสิทธิภาพการใช้งานสมบูรณ์แบบ เหมาะกับผิวแพ้ง่าย ใช้แล้วไม่มีอาการแพ้ใดๆ และรักแร้ไม่มีกลิ่นตลอดวัน ตรงปกทุกชิ้น ประทับใจ เป็นร้านที่จะใช้บริการไปยาวๆ สำหรับสเปรย์ระงับกลิ่นกายของทางบริษัทรีเฟรชเรานะครับ จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสเปรย์ระงับกลิ่นกายที่ไม่มีน้ำหอมเป็นส่วนผสมนะครับ ส่วนอีกตัวนะครับจะมีน้ำหอมส่วนผสมนะครับ แต่ในส่วนตัวผมเองนะครับ ผมอยากแนะนำให้ลองใช้เป็นสูตรนี้ก่อนนะครับ เพราะสูตรนี้ไม่มีน้ำหอมนะครับ เพราะบางท่านเนี่ยอาจจะแพ้น้ำหอมอยู่ครับ เพราะว่าซื้อของแบรนด์ตลาดมา มาใช้ปุ๊บ เอ้ย แล้วเกิดการแพ้ขึ้นมา หรือคันยิกๆบริเวณใต้รักแร้ขึ้นมาเนี่ย ทั้งที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนแพ้น้ำหอมอยู่ หากใช้ตัวนี้นะครับ คุณจะไม่มีน้ำหอมครับ เป็นการแยกครับ และส่วนตัวน้ำหอมเองจะทำยังไง ถ้าหากใช้สูตรนี้ไปแล้ว ตัวน้ำหอมที่ใช้อยู่ยังคงใช้นะครับ เราก็ไปฉีดตรงจุดอื่นแทนครับ บริเวณที่เสื้อของเรานะครับ หรือจุดอื่นของร่างกายที่ไม่ควรเป็นรักแร้ครับ เพราะว่าตรงบริเวณรักแร้เองเป็นจุดที่ผิวหนังมีการบอบบางครับ และตัวของน้ำหอมเองโดยส่วนมากจะมีส่วนผสมอยู่สองอย่างครับ คือตัวของหัวน้ำหอมกับแอลกอฮอล์ครับ ซึ่งไม่มีผลดีกับตัวของผิวใต้รักแร้เลยครับ และอาจทำให้เกิดการแพ้ได้ง่ายด้วยครับ